ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง พบกับช่องตาเสม ชาแนลคือเก่าแล้วพี่น้องเด้อมื้อนี้พามาเบิ่ง การก่ออิฐ
เสาน้อยให้เป็นเสาใหญ่บ่
แดงครับก่ออิฐแดงทำเสาโบราณครับ เสาใหญ่ครับ มาชมกันเลยครับ หันหน้ากล้องมาทางนี้นะ
เรารู้มัน ไม่ได้ใช่เขาหลอกเขา
เห็นทั้งสองสร้างเลยครับเด้อ
เป็นเสาน้อยเป็นเสาใหญ่บ่ เสาโบราณ
เบิ่งครับพี่น้องสร้างได้สิงาม
งามก็ตีเอาโอ้ย มันบ่เคยก่อแล้วแดงนี่
โอ้เกือบได้กระต่ายอีกคำไปมืดก่อนนะคำเลย
ฮะ
โอ้ยถ้าเมียรัดน้ำเลยมันตายในกอไผ่นั้นว่ะ
แม่นบ่
โอ้ยเพิ่นไปฆ่าด่างในกอไผ่ทางตะวันออกแล้ว
มาอีกแล้ว
นี่
แดงเอาชิปได้แล้วเนี่ยก็ได้เนาะ
เมียพัด บ่ไปลัดน้ำถ้าเมียไปลัดน้ำก็มันตาย
แม่นบอก นะเพราะมันดู ดน้ำ
ยังมากินอยู่บ่เดี๋ยวนี้นะ
มันเบิดต้นพริกใหญ่แล้วมันก็บ่กินแล้ว มันลาบเด้ไปตีมัน
ยังเห็นอยู่
เขาอีกมื้อนะไปตอนตี 3เลย เพิ่นคั่งเด้เพิ่นอยู่ในหนทางทางเข้ารถไปรถ จักเพิ่นสิไปทางใดเต้นแล้วก็เต้นเข้าสวนกัน จอดรถกันไหลเลยอะ
นั่น พัดลมใหญ่มากั้งให้สร้างเท่านี้เนี่ยมันฮ้อนนี่
อัดเอาพัดลมมากลาง
นี่ว่าพัดลมใหญ่นะอัน
นี่นะสองอัน
นั่น
เลย
มีอีหลีบ่เดี๋ยวนี้ป๊าบ
เออเจียวให้เปล่าเราก็เซ็ต
คือบ่กลางให้สร้างซั่น
กลางได้อยู่
ช้างนี่บ่ต้องห่วงทนแดดทนฝนแล้ว
หมกก็ไม่เอาบ่
บ่ใส่นะหมวกบ่เคยใส่หมวกนะ มันหมวกก๊อบ
น้องเด้อพี่น้องเด้อพี่ ต้นที่กอแล้วก็สวยๆพี่น้อง
เอ้ามันคือ บ่อยากจับวะ
เธอแต่ง
เสาผุเสาหยังบ่ต้องเปลี่ยนพี่น้องเอ้ย สร้างมีครับ สร้างมาแล้วเด้อใครอยากได้ เฮ็ดเสาใหญ่ให้ เสาผุเสา หักเสาเพบ่ต้องเปลี่ยนก่อสาบไอ้
มันต้องยกวะ
ก่อโอบไปเลย
มาช่างบุญบ่
สร้างเสริฐก็สร้างบุญ
ได้กินก็หัวเสือได้กินเลย
ตลาดแกจะเตะอ่ะ
ไอ้เต็มไปเปิดเอาน้ำมาจังน้อยเนี่ย
จ้ะ อ่ะน้ำให้น้าเสิร์ฟน้ำ
ก็แห้งว่าจะได้ได้อีก
เลยต้องจุ่มน้ำ
เอาน้ำให้น้าเสิร์ฟ
โมจุ่มแล้วให้ปูนมันเดียวกันนะ
นั่นแหล้วมันจะ เข้มให้หลายมันดี
มันดูดเร็วเลย
มันระเบิดจับ
น่าจะกลับ นะฮะตึกเอาปลาในหนองค่ะ
ไป
แค่ได้มา
มาแล้ว
โอ้ยติดปลารถ
ไปตึกปลาพออยู่ในหน้าเนาะ
ไทย
แล่แล้วไปตูน
บ่ได้ตึกน้องใหญ่ก็ตึกกับน้องสาวเจ้าของมาขาย
มาขาย
โอ้ย
เอาเงินอย่างเดียวนะ
อ่ะเสิร์ฟเท่าไหร่
วันยังมันวันศุกร์
วันพฤหัส
ใส่
ฮะ
วันพฤหัส
วันพฤหัส
เอามาขายของถมบ้านเฮานี่
28นี่วันนี้
ไม่ได้ลงทุนนะไม่ได้เสียค่าบัตรนะมัน
เบิ่งเอาเด้อครับเด้อภาพมันบรรยายเอาเด้อ ผู้ถ่ายบ่ได้บรรยายแล้ว
ใช่ปลาพร้อมกันเนี่ย พ่อ
ผมซื้อปลาช่วยนะ
พ่อ
อันนี้สดๆนี่ โลละ20 บาทว่า
ปลาหมึก
เออก็ทำมาปลาหมึกได้เลย
มายังนั่นน่ะ คือพากันเบิ่งกันชม
ไปเบิ่งปลาไปเบิ่งปลา
ปลาบ่
ยกย่อมา
มาเบิ่งชมหน่อยเด้อพี่น้อง
ไปที่
ปลาอยู่ไสเดี๋ยวนี้
กินบ่สติง
โอ้พี่น้องมีปลามาขายพี่น้อง
บ่มื้อนั้นเฮากะเผามื้อนั้นก็จะเฮา
ซีพีบ่คือปลา
ให้กิน
โอ้ย
ตายเนาะเห็นแม่
ปลาพัฒนาหรอบ่
บ่นายเขาอยู่ครับสี
บ่เดี๋ยวในสระหนึ่งกับน้ำบกขาวนี่
ตัวนึงเราไปจอง
ไปจะแปลมาก
เขากินยากบ่
บ่ตัวสิซื้อซอสพี่น้องถูกแล้วแต่
ซื้อซอยพี่น้องโอ้พี่น้องก็สิตายคือกันเดี๋ยวนี้นั่น
ปลาพี่น้องปลานิลปลานิล พอดีเผาเลยนี่
แล้วเอาละเมียเจ้าเนี่ย
มันเอาละ
เออ น่าสองสู
โลเท่าไหร่
โล80
โล ตัวหนึ่งนั่นได้โลบ่ แต่มึงดูฮะ เอาไปเราจะสองตัว ให้ตัวละโลบ่
เออตัวเขาตัวใหญ่ได้อยู่ดอกนั่น
โลครึ่งผม
ตัวหนึ่งน่ะ
เออ
เท่าไหร่บาทเนี่ยโลหนึ่งตัวหนึ่ง
โลครึ่งก็โลนึงก็80เฮ้ยโลครึ่งก็เลย
ฮะ
120
120
สองตัววะ
120เลยตัวนึงนั่นน่ะนะสิ
120เอาตัวเดียวบ่เอาตัวน้อยได้บ่สองตัวหาตัวน้อย
ตัวใหญ่ตัวนึงและตัวน้อยตัวนึง
อ๋อ
เดี๋ยวก็บ่
เอาไปจ้าจ้า
นี่ตัวอ้วน
ตัวน้อยๆน่ะ30 บาทได้อยู่บนนั่น
แล้วมันมีมังไหวให้ดอก
เนี่ยพอดี2 โล
สอง เออเอา860
เอา
สิแถมบ่นะคืออะไรนั่นแหละ
ครึ่งโล40 บาท
เออตัวนั้นล่ะ
โลนึงครับมัน70 บาท
นั่นมันต้องอย่างนั้นต้องก้างให้ช่างใช่ไหม โอ้ยมีคันล่มหมดจักใส่ประโยชน์
ต้องอย่างนั้นมันบอก
เบิ่งต่อเด้อพี่น้องเด้อเอาปลามาไว้ก่อน
ตาพี่น้องยังไงดูสิบอกไปให้70 บาท
80 บาทมาแล้วสองตัวนะ
รถให้
บ่
ฮะ
80 บาทบ่ครับ
160
โอ้
เด็กเท่านั้นล่ะอัดปาน
บ้าพาไปเลยตัว
พอไปรถกิน เล่นมายืนง้ออยู่นี่มันก็บ่ไหวแล้วเว้ย
ไหว แกให้มัดเฮา พูดบ่ใกล้ใกล้อีก
ขาลง
บ่เอาไปไกล
เขาไม่เอาขามันมา
เออได้ฮ้อนเก่า
มันมีขาได้สอง
นั่นคืออะไรหมู
ภูเขาคือเก้าซื้อซอยพี่น้อง
เอาบ่นะเกิดเจ้ายาวบ่
ฮะ
เขากินเพ
เจ้ายาวบ่ เมื่อแล้วแหละให้นะเกิดเจ้ากิน
ฮะ เอามือบอก
บ่ บ่ ไว้กินสมุกิน
ไปใส่แล้วคนขายนะ
เราเมื่อกินน้ำกินน้ำ
ขายให้แต่พี่น้องนี่แหละพี่น้องก็สิตายเพื่อน พี่น้องซอยพี่น้อง
ยกเข้าก็จะเอาแล้ว
เออซื้อซอยเราเตะกับมื้อนั้นก็ซื้อมาอยู่ป่าก็ดี
กินเต็มมายากอยู่เนาะกินแต่ปลาแล้ว
ข่อยว่าบ่อยากเนื้อก็กินปลาเลยเนาะ
เขากินอยู่เลยปลาได้สาปล่อยไปเป็นพันปลานิ่นกับปลาตะเพียน
แม่นบ่นะเส
เออ
เออเลี้ยง
ตามมันดู
พี่แล้วว่าน้ำแตร
ปลา ปลามันย่อยง่าย
เอาไปเลย
ฮะ ตัด
โยโยโย
ว่าคือมือเด้อ
เดี๋ยวให้ตัดให้ดอก
ซื้อซอยเด้อนี่นะ แต่ผู้อื่นก็บ่ซื้อได้คำเพราะว่าหากซื้อในเขา
เนาะ โย่ มันก็บอกสู้แล้วนี่นะ
โย่
เดี๋ยวก็อย่าข้ามจะปลาได้อัน
เออ
มักอันนั้นมันกระเด็นมาทางนี้ได้ อย่าปลาเครื่องเลย
บ่สู้แล้วนี่
เกิดมาทีได้บอก
เขาจะได้เอาไม้เจ็บเอาเจ้าอยากจะก้อนเลยตัดเลย
ปากกันเนี่ย
เอาจะก้อน
มันยาก
เดี๋ยวที่ตัดไปให้เลย
ตัด
เอ
โอ้ย้
ยบ่เห็น
บ่ได้เบิ่ง
เราเจอเสมอเด้อ
ตัดทำนั้นล่ะ
เออเขาตัดไปให้เจ้าแล้ว
เจ้าถึงไม่ได้เราเจอเสมอ
ผู้หนึงตัดผู้หนึงบ่เห็นนี่เนาะ คือตัดไปเลยนะ
มันจะเลี้ยงที่มือไปช่อไว้ตัดจุก
ตรงนี้ตอนเช้าน่ะมันหอนค่ะตอนแรกน่ะอันนั้นอยู่ทางนี้
ทำเป็นการตัดต่อกันเลย แล้วไปฉาบมันก็ มันทำเนี่ย ต่อกันเลย ไปฉาบอยู่บริโภคอีก ฉาบกระชักงำไหลโวะบอก เฮ็ดตามงบนะ งบชีวิตนี้
นี่
โอ้โอ้โอ้
เออเขาตัดไปให้แล้ว แล้วมันก็เห็นเนาะว่านั่นน่ะ
เด้อ
เขาตัดให้แล้วมันขึ้นไปเถอะ
ขึ้นต้น
มันจะใส่ตะกอน
เออมันบ่ได้ใช้หลายดอก
เออมันจะใส่กันเพราะตัด แดดนี่ก็คือข้าวก็คือบดดีแท้
เขาหาตากแดด เขาฟรี
สีจันทร์มาสิ
อ๋อ
น้ำบ่อ
โอ้ย โอ้ย
เหลือ
หุย
มัน ถึกน้ำเลยเอาปูนใส่น้ำ
อะไรกูอ่ะ
ปั่นตังไม่เคยก่อเลย
ฮะ
ไอ้ปั่นไม่เคยก่อ
มันบ่เคยก่อแล้วเดี๋ยวนี้นะ
บุญ
เคยก่อเลยแล้ว88ครั้งแหละ
มือได้ของ
เออ
บางเราแก่นี่จะให้เร็ว
เพิ่นนะเพิ่น ต้องสูตรเอามือพร้อมได้ลูกบูนนะ
เออ
มือหนุ่มพร้อม เอาก็เป็นแม่มือหนุ่ม
แล้วเขาทั้งมือทั้งตีนเปื้อนฟันอย่าง
คน ก่ออยู่แล้วหลังมือ
เออ
เราจุ่มน้ำเลย
แล้วมันอยู่หมดเลย
จุ่มจุ่ม
อีกหมดเลยเพิ่มมาแล้วเพิ่ม
คนน้องท่านก็
มันกระเทินไง ก้อนนี้ก็คือได้วะด้านนั้นก็คือบ่ถึงวะ
เฮ้ยนะเปิด
วางนึงก็ได้เสื้อเลยนี่
พักก้อนแล้วเนาะโอ้ยติมบริการดีขนาดเลยอันมันแขกVIP
บริการ
ขนาดทั้งหมวกทั้งคันโยกทั้งข้าวห่อขนาดเลย
อันนี้สนามรถแข่งมาสนามรถแข่งเลย ตั้งให้แข่งเลย
ไปหาตีนมาอยู่
โอ้ยการขาอันนั้นแล้ว
เล็กกันนั่นเลย
ฮะ
แล้วคือเสพได้นะ
อ๋อยังถ่ายไว้อยู่บ่อันนี้นะโอ้คือถ่ายเอาหึงแค่บ่นี่
ฮะ
ยังถ่ายไว้อยู่
ถ่ายอยู่
ใช่ยังได้ฝึก
ยังบ่ได้ปิดเบิ่งเวลาอยู่ นั่นหลายๆเวลา YouTube มันต้องเกือบ20นาที
ลมเย็นมาแล้ว
อย่างที่ได้ก็15นาที
น้ำลงคอ อ๋อเออลมเย็นไปนี่คืออยู่ได้เลย
ถ่ายแบบบ่ได้บรรยายให้ภาพมันบรรยายเอา เด้อพี่น้องเด้อ
อย่าลืมปาดข้างในแหละ
ฮะ
ปาดข้างในเนี่ยปลายเกียงแกลบเวลาเขาเทมยังลงหงาย
แม่นบ่มันกว้างอยู่เลยล่ะ
เออตะแคงขึ้นไปเลยก็ยากดอกไม่ที่ลงหงายมันกว้างอยู่มาที่ลงง่ายมันขึ้นหุ่น
แม่นบ่
เออปาดมาเนี่ย เอาให้มันแล้วเด้อเฮ็ดล่ะ
มันบ่ไหว
บ่ได้ลำไผบ่เป็นได้บ่ได้เฮ็ดล่ะ
ลำเอาเด้อ
ห่าน
ทำให้ไปถึงว่า
ถ้าปลาทักก็ปุ่นไม่บ่
มาเฮ็ดเฮือนเพิ่นพระราชวังกันว่าเฮ็ดเอาผู้เดียวอีกต่างหากนะ
มัน
โอ้ให้ไปซอยได้แล้ว เฮ็ดเอาเองเลยเฮ็ดนะ
อืม
อ๋อตัวเขายอมจนแล้ว ปืนลงเต่าอะบ่ได้แล้ว
ปูกระเบื้องเราก็ยังปูผู้เดียวบนหลังนะจนว่ามีมันจะติดขึ้นแล้วน้ำเสาน้ำฝา
ไปโจมลงซอยเพิ่นตอนนั้นมีเพิ่นหายซ้ำ
เออ เออเฮ็ดผู้เดียวอ่า
จับเย็ดเองเพิ่นว่าจับเย็ดตีสามคนเพิ่น
ยังแข็งแรงยังออกกำลังกาย
หันทางเหลี่ยมมาพิงจากกเสาไว้ล็อกสตรีมไว้จังบ่ได้จับเพิง หันทาง พิงจากกเสาไว้บ่ล้มมา
จับอยู่หั่นละ
อีตัวละเนาะเอามาเฮ็ด
เออหันทางเหลี่ยมมันเข้า
แต่จะเฮ็ดโพมโพม
เฮ็ดบ่ฮะ
หัน
เออหัน
บ่ล้มนะมาคันบ่ล้มนะ
ล้มล้ม
โอ๊ยมันบ่มีเหล็กบ่ มีแต่ผ้าซื่อๆครับ บ่เห็นแล้วครับ นึกเป็นเหล็กข้ามเหล็กนี่
ทางนี้คานเล็กทางนั้นอยู่
โอ้ย ใส่ใจแล้วมันบ่มีหยังจบเนาะอ๋อคนผสมปูนเท่เฮ็ดเป็น หูชุบนะ เท่จะคู่เนาะ ล้อรถเลย
บ่เที่ยวเล็ก
ล้อรถห้างนะ
เที่ยวเล็ก เวลาไปหันไปนี่จะง่าย
เหล็กแล้วก็เฮ็ดมีซี่ขาออกแล้วเป็นหูแล้วก็เสียบรูปลงงาน
ถอดออกเลย บ่ได้ฝัง
เออ มันแมนอยู่
ตีนมัน
เล็กน่ะหงาย
เฮ็ด
เพราะว่าเขาโจมไปทางอื่นเขาก็ไปตีใช่
เออไปทางอื่นเอากึ่งกึ่งไปแล้วก็มันก็ทบกึ่งต่างตัว
มันบ่ล้มบ่เอา
ล้อรถน่ะเฮาเฮ็ดเป็นหูไว้เนาะหูชกอันนี้ มาเกึ่งเลยก็ชก
ได้กัน
ก็ตั้งเลยแหละ
ได้กันมันหนัก
ตีนมันเฮ็ดตีนมันได้
ล้อมอเตอร์ไซค์กับเทปูนเลย
นั่นน่ะ
ล้อมอเตอร์ไซค์กับเทปูน
เพราะมอเตอร์ไซค์มันเบา
ว้าเทปูนเป็นแท่นไว้เลยเนาะ
มอไซค์ใหญ่แน่นะ
กระเทนพอดีเต็มมันล้อมอเตอร์ไซค์นั่นแหละ ตั้ง
หนาอยู่มอไซค์หนา
เพราะว่าไปเอาไปนั้นเลยเอาเล็กนั่นเขาเห็นนี่
นี่นี่นี่
เพื่อนตะนิดฝุ่นมันนี่อยู่
นี่นี่ได้อยู่มอไซค์ก็ได้ อมไปแล้วเพียงทีเลย
มันหักหนา
เออนั่นมันไม่นักเล็กนั่นนั่นว่าเขาจะไปเลยมัน
แตกง่ายหรอ
ก็สร้างป่าเฮาอยู่พีเพิ่นจะปลูกผักไทยนอสีขาวใส่หน้าจะเล็ก โอ้โหโอ้โหเอาอันใส่เครื่องมือกูไปใส่ว่ามันก็เลียวเห็นโอ้ ปลูกผักเฉยยังไงโอ้
ได้หมาเอาเราได้บ่
ยกไปทางนั้นเลยนะบักพริกบ่บักพริกบ่
มะเขือเทศ
เรือใส่เลย
อันนี้
เฮ้ย
กระซังผลไม้เฮานะจะใส่เครื่องมือ
ไม่อยาก โอ้บัวไหวเลยตลอดหลายปีเลย
ปลูกผักปลูกหญ้าไปเบิดละบาดเนี่ยโอ้ยตายตายตายบ้าน
เอากระลักคู่สองอัน
บ้องเนียงนี่ว่าจะเตรียมยังเอาคู่ไปอีกสองอันนึงว่าเขาว่าจะซื้อไม่เลยคู่น่ะ
เงี้ยงนั่นไงจะกี่แต่ว่าครับพูดอะไรเนี่ย
คลิปนี้ก็เอาไว้เช่นนี้นะครับพี่น้องเด้อ
มาเนี่ยเด้อสิไป
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
เอาบ่ได้ใช้
กดกระดิ่งแจ้งเตือนนำเด้อครับเด้อ
ไม่มันเปื่อยแล้วบ่เจ้าไปปูใช่นั่นน่ะ
ปูที่กินดิน
คลิปนี้ก็ไว้ที่นี่แหละครับ สวัสดีครับ
มีลูกนี่นำได้